โอ ละนอ เอาละจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วจังว่ากูกูสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตโยล้วน แต่นอพุทโธ จงมาปกมาบัง คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านจงมาปกมาบังจงมากัง มาเริ่ม หมอลำ ไว้ โอ้ย ละน้อ พระคุณ เอ๋ย เอาละจังว่ามื้อนี้โอกาสดีได้ขึ้นสู่เวทีขอความสุขสวัสดีเหนือหัวแถบเท่าตลอดทั้งผู้เฒ่าน้อยและหนุ่มผู้มาดู วายเธอเดี๋ยวนี้ละเด้อบ่แม่นหมอลำมัว ซุ่มนั้นไหวกันอยู่กับเบิดคืนเบิดวัน ไหวฮอดซุ่มเดียวกันละเบิดคืนฮอดเศร้าจักว่าลูกว่าเต่าละพ่อแม่แนวใดมีแต่ซ้ำไปให้กระเทิงลูกเทิงแม่ หมอลำกลอนก็ไหวแต่ขึ้นหันตำเอียดหมอลำซิ่งก็ไหวแต่ขึ้นหันตำเอียด มันมีสุภาษิตโบราณเพิ่นบอกเฮ็ดอีหยังนั่นดอกก็ต้องมีครูบา ก่อนและสิบวชก็ต้องมีอุปัชฌาย์อาจารย์เพิ่นสวดให้เขาสมผนวดให้กราบไหว้สมมา ขึ้นเบื้องของรักษาบัดยามนอนกราบไหว้ คือกันเบิดทุกไฟล่ะบ่ว่าแนวใดก่อนสิร้องอารมณ์ไปต้องไหว้กูยกโอ้ยยกมือขึ้นจอกว่าจังว่าสาธุเด้อสาธุเด้อก็ขอก้มกราบไหว้ถวายบาทบังคมคุณนั้นล่ะคุณนั้นล่ะคุณพระสินกูดมให้ซอยผมมาลำฟ้อนข้าขอวอนคุณแก้วสิบประการให้มาซอยคุณเด้อแม่คุณพระพุทธท่านเจ้ามาน้องเบื้องซ้ายขวายามนั้นล่ะยามนั้นล่ะยามผู้ขาคุณผู้ให้ชี้แจงแถลงธรรมขอนั้นเนื้อขอให้ลำสู่สักว่าซอยจุงมุ่งกังลาตานังไตเปียผู้ทางสามเสมอภาคตานั้นนะกะก็ไหวบาทปืนประไฟไตแผ่นไตคุณเด้อแม่คุณที่ขานั้นได้น้อมเหนียวและบอนหาขอนั้นเด้อขอให้มีปัญญาลึกปักตัวคนละทางกายวันละกายายบทสอนพระธรรมก่อนเด้อโจทย์ขอไหลลูก ลาบได้บ่โดยดามดังไม้ขอนั่นละขอนั่นละขอให้ยับยั้งใหญ่เขามาสู้ต่อกับผมคุณละบิดามารดาแม่นมผู้จมเลี้ยงให้ยังเครื่องสอนผู้ดีปานนึกว่าคุณละของเทพพันบุตรคุณละของเทพพันดาอยู่ถึงบนละสันฝ่ายลิงขาสองยันยานั่นละยานั่นละยาให้กาน้อยยันในลำพันกันมาฉันคนเด้อแม่คนมาเงินกองบุญในองค์มาจนแจ้งทั้งคุณบาแสงสูงขึ้นได้ละผมยมยันขอนั้นนะให้มากลางขวมกังบังขาผู้สุยามเสียงของผมคอยไหลดังน้ำปฏิฟ้าฟ้องดังพวกคนเลยฟังใหญ่มีหิวนอนในเตละมาฟังด้วยกับก็ไว้ละพรในพระกุลาดัวนำทรงเสียงของผมเสียงของผมคอยดังโป่งโป่งโป่งนี่สาไกสาลาทุเดอคุณพระสาลาทุเดอคุณสงฆ์ทั้งคุณองค์คุณเจ้ากับทั้งคนพระเจ้ามาพบเกียรติเกษากับนั่นละกับนั่นละกับทั้งคุณละครูบาปะสั่งสอนเป็นเขาเพี้ยนลันนี้ผมสิเอาตนเขาจะร้องงานในทานคุณละครูบาอาจารย์และมาตัดสร้อยอยู่ปัญญาไข่เลือนเลบัดนี้เด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ไหวหอดเตคุณแห่งรัตนาสารละละนาคุณละสมัยไตตามมาช่วยไปสละเธอฟ้าเทวดาอากาศกับนั่นละกับนั่นละกับทั้งพุทธนาคนำผู้นางหน่อยเมฆลาลำลำมาสนนั่นนา นั่นนาวานางแม่ธรณีผมละสิขออัญเชิญพุทธองค์ให้มาขอหรือแม่นเขามีมันละกากาตาดีมาใส่ขอดันเด้อคอยปัดเป้าไว้ไกลเว้นทางนี้คุณเด้อแม่คุณในคงเขตนี้เบิดทวีปชมพูปันละทวีอาโปโอละไม่มันของคือแม่นเขามีงวนละกากาตาดีกากันละเชิญนั่นเด้อเชิญอาจารย์ละของผมผมไม่ดิดเตียดกายมาคุมเลื่อมดูผมละสิบอกให้หูอาจารย์แห่งของผมซื้อนั่นละซื้อนั่นละซื้ออาจารย์ละวิชิตกับอาจารย์อวยพรผู้แต่งก่อนนะลำให้มาไหลดังน้ำย้ำลำไก่ของให้เป็นก่อนของน้องยาค่าของละปองใดปองใดยาค่าของละปองใด เอาเดินดงจักก่อน
ขนาดมาลำถวายให้ชื่อเสียงดังก้องดังไกลเด้อได้บัดนี้เด้อ
เอาอันนี้พอวันเร็วยอละญาเดินจอมที่ตัดตอนดงนาปนาโมพันสันที่ไส้เดินดงเขานะโมเมาเก่ายาละเรื่องนั้นแล้วพระโกสาจาละตานะโมเก่าเดี๋ยวมาเที่ยวดันละดงดันละในนิทานครั้งนั้นสะเพาแตกกลางสมุทรหนังสือให้หลายชุดพอลมเดินลมดันลมก็พันเมียขึ้นทะเลจินดันเปลี่ยนเลยจากว่าหนังสือจินมันละกะมนลายไปใหญ่ฟงตัวว่างลูกยังดันนะโมอันพงสารดวงจักสู่ตายาและไฟอาจารย์ลงตั้งหนังสือจมวังวังลงวังสว่างวังปาอานนสวบซ้ำปีได้เลงต่างละผู้นอกจากกะละแม่นสร้างขึ้นฟังผลมาจังได้เป็นละโมกโมโตลงเก่าคุณจะโลสันสร้างเขียนมาเก่าแยงเข้านั่นฝ่าซ่องแจ่มแยงดันละดงดันละเมืองอันนั้นซื้อเมืองเวสาลีเจ้าเศรษฐีทำบุญประสงค์ไพศาลสั่งวิสัยมองไปข้างทะเลว่าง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 นั่นนาบาลันนาลันนา ว่างนั้นเด้อบ้านเด้อลันเด้อว่างนั้นเด้อละไปยอดพ่อว่าไปพ่อมุนะโมว่าเอโกพันตัวทุกย่างอยู่พร้อมหมู่พันทังตกลงวังลงเวินนอทะเลเป็นเวิงหัวใจเป็นละเวิงวางเวิงละวางตัดวางขุนจันโลใหญ่สั่งโมกาดยังสารจัตตาลีอิสุวัตลังบ่ยานบ่ยานมีลมผ่านมาซับ กุลชันโลนละเมนลีละบะลีกลมไปมุมที่ใส่สมกอเกี่ยวกอกลุ่มกอกวนนั่นแล้วนั่นน่าประยอดพ่อวอไปพ่อนะโมรวมกันมุมยากเกี่ยวละมุมยากเงี้ยละมุมยากเงี้ยบลีเลียนเลียนไหลไว้ไว้เปลี่ยนยางเงี้ยก็เดินเวียงไว้แขนเลียงซับทางไปเลียงเวียงอย่างกันกว่าละมาสะตอนเยียงวอนสุนวัฒลังนละเมนอยู่สอนอยู่สอนมีลมสอนสอนซับสาละทีนละแมนมันลับแมนมันนับละบะลงกลางน้ำพี่ใส่มองนละแมนไปข้ามไปข้ามทะเลตามปอดโกงแลเห็นฟองนละแมนฟาดตองฟาดตองไปใส่จองซองดูเดินเป็นบ่อนละแมนลูกผู้ลูกผู้ตามมุนโมสับถ้ายับเดินแม่นน้ำฉันแม่นน้ำฉันละกันหนาทั้งโจอีก่อนไหมนละแม่นทางเจ้าทางเจ้าบ่นะโมโตว่ายานแต่ข้าถึงก่อนถึงก่อนก่อนนี้ว่าจังได บัดนี้ได้ลุกย่างเดินไกลเห็นผ้าไฟนอละแม่นเพียวพันเพียวพันปาตานริมบ้านเต้าละเด้อละหน่อยวันอมุยเจ้าตัวเห็นละแต่ยอดพ่อวอพ่อวอผู้ใดพ่อยนางเอาสีหน้านวลสีหน้านวลแกละส่วนไว้ก่อนโอ้นั้นแล้ว